เกมใหม่เกมใหม่ฮะมาลองเกมใหม่ดีกว่ามา มาฮะ โอ้วายอยู่วายยังอยู่เนี่ยฮะเพจไปฮะคูณ2ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ค็อกเทลเกมซื้อเดี๋ยวจัดให้ฮะเกมต่อไปค็อกเทลนะ ถ้าย้ำมาได้นะถ้าลืมเกมให้นะ ยาวๆไปฮะกับพิกกี้พิงกี้นะพิงกี้พิกกี้นะ โอเคโอเคคูณ3ไปฮะต่อได้อีก21ครั้งนะ มาฮะเราจะมาเข้า free spin ให้หรือเปล่าฮะเกมนี้ฮะ เรามาเช็คเกมทุกเกมเลยมา อดอีกแล้วไม่ต้องห่วงฮะเรามีอีกรอบหนึ่งฮะโกงล้อนะฮะไม่ต้องห่วงฮะ โอ้ยนี่ฮะ big win นะ270 บาท โอ้ย มีกิจกรรมท้ายไลฟ์ไหมมีเราจัดให้อย่าเพิ่งออกไปไหนฮะเราจะมีรั่นโค้ดต่อเนื่องไป ให้ได้อยากให้ได้ให้โดนทุกคนนะฮะค่ำคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง YouTube ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจฮะเรามาเจอกันทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะ ยาวๆนะถ้าไม่มีอะไรเกิดผิดพลาดอะไรก็ 2 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะฮะ เลทๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรนะ ไปฮะโอ้ยวายอยู่ scatter มาอย่างนี้มา นี่ฮะวาย3ตัวโอ้ยเปลี่ยนเป็น scatter นะฮะ นี่ฮะเปลี่ยน scatter ฮะโอเคอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งทะอีกหนึ่งหมูโอ้ยไม่ลงง่ายฮะไม่เป็นไร เราเพิ่ม bet ไป bet 30ดีกว่ามาถ้าไม่ได้เราค่อยโยกย้ายไป ใครทันหรือเปล่าโค้ชใครทันไหม ใครทันบอกหน่อยฮะใครรับทันโอ้มันเร็วจริงๆมือเร็วจริงฮะทำยังไง ไม่ทันเหรอคุณนุชมา โอ้157ฮะเหลืออีก8รอบมาโอ้ยเปลี่ยนเป็น scatter ให้หน่อย อย่างนี้โอเค เขา free spin ฮะ8รอบฮะด้วย bet 30 บาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาฮะ180ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบแรกไป180ไป200กว่าบาทแล้วมาเอมาคูณ2ไปอีก60 บาทยังต่อเนื่องฮะทานไปอีก270 บาทยังอยู่ให้อีก4รอบเอ้ยอีก6รอบดิเฮ้ยเฮ้ยมาฮะหมุนให้เข้าหน่อยดิเข้าหน่อยดิ เฮ้ยยังอยู่ไปฮะไปฮะ48อีกครั้งสุดท้ายให้หน่อยมาระฆังไปโอเคละ900ดิโอ้ยเฮ้ยอย่างนี้มุยมุงมุยมุย โอ้ย เหนื่อยจริงๆโว้ยเฮ้ยเฮ้ย แตกได้แตกดีครับกระภาษาปืนนะโอเคเอาอีกรอบนึงแถม ไม่เป็นอะไรครับผม ไปฮะ ต่อเนื่องฮะ อีก14รอบเราโยกย้ายไปเกมอื่นกันดีกว่าเอ้ย มา ระฆัง ระฆังโทรศัพท์เครื่องเดียวกดไม่ทันครับโอ้ย กดไม่ทันเหรอต้องซื้อเพิ่มแล้วอ่ะ โอ้ย มาอีก3รอบไปคูณ2ไปละ9ปึ๊บ9ฮะเลขสวยฮะ299อืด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  มา